มาในสาว แล้วก็เจอ่ำ คุณไม่รักทำไมไม่บอก มาหลอกมาหลอกฉันเล่นทำไม โอ้คนเลยใจ ลืมคนไม่
เขาได้อ๋อ
ลืมหมดแล้วแต่เคยรู้จัก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะวันนี้ G-Folk ขออนุญาตพาท่านผู้ชมมา ร่วมบุญกันสักหน่อยครับ อนุโมทนาบุญไปครับอัน นาค พีรพลอ่อนคำนะฮะ นี่ครับตอนนี้การ แห่นาคนะฮะ บวชสามเณรพระภิกษุพระฤดูร้อนในอำเภอแม่ใจของเขาครับก็มีการ บวช เณร แล้วก็พระภิกษุหลายรูปอยู่นะฮะเดี๋ยวเขาจะติดตามการนั้นแห่นาคนะฮะไป เฮียนเจ้าหลวงคำแดงเฮียนหลวงนะฮะหลังจากตีตะกี้นี่อันมาเริ่มต้นตีอันศาลเจ้าพ่อหลวงคำแดง ที่เป็นที่เคารพสักการะของพี่น้อง บ้านสีถ้อยเฮานะโดยเฉพาะเนี่ยหมู่1หมู่4หมู่11เนี่ย วันนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาร่วมบุญกันสักหน่อยนะฮะ นี่ ขบวนทางหน้านี่ก็เป็นแห่หน้านาคกำลังม่วนกันเลยครับ อย่าไปดูบรรยากาศทางหน้ากันหน่อยนะ
เสียงกลิ่งกลุ่งที่คอควายบอกว่าไม่บ้านนา กินแก้มเจ้า ไม่หอมไหลเท่าสาวเมืองฟ้า การพูดการจา
บอล
ก็ค่าแก่เพราะท่าเทของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกียรติปาราหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดู ตัวเปิดลังครัวเข้าจองกันได้ น้องจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะหาแม่รอ
อ๋อเติม
เยี่ยมมากขอบคุณรางวัลน้ำใจจากสาวสวยด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ย้อนยุคย้อนยุคลูกทุ่งไทยเลยช่วงนี้ รีบริงเร่ไรกล่อมลืมไหลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกริ่งที่คอควายบอกความหมายมันนะ กิ่งแก้วเช้าไกลไม่หอมไกลเข้าสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ท่าเพ เพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้าน เรียก หรือเปล่า คนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ก็ถ้าอยากดู ตัวเปิดลังครัวเขาจอง
โอกาสที่จะได้ เต้นรำหน้าขบวนนาคนี่หาได้ยากมากครับ ได้ตึงบุญได้ตึงม่วนนะเนี่ย
แนะนำบทเพลงกันขึ้นมาได้ช่วงนี้อยากโยกย้ายใส่ผลงานเพลงไหนนะ ยังไงก็ได้เพื่อกันเลยรอบสามช่วงนี้มา
ครับ
มีคนเรียกร้องเขาตัวกี่มดแก้ว
โอ้ ผมมากินขอบคุณจะนะครับ
บอกแล้วเนอะบักเย็น
ฮะ
น้ำเย็นนะ
เคยกินแล้วมาล้ำ
ลมเสีย ลมเสีย นะ อันมันมีคำอธิบายหน่อยกินแลบล้ำน่ะเนาะ กินแลบล้ำ
ใจดวงนี้มีเพียงเธอ บอกกันได้ว่าฉันรักเธอเต็มเหนี
เนี่ย โอ้โหนี่
ยว เต็มเหนียวไปเลยเต็มเหนียวไปเลยพี่เต็มที่ไปเลยเธอเต็มที่ไปเลยเธอจริงจังหัวใจใส่ให้เต็มที่กันและไม่ต้องไปยันและให้ยืนยืนอย่าไปมัวออมมือหรือออมมือ
อันนี้ครับ เป็นเพื่อนนาคมากี่ปีละ
โอ้ยำน้อยแล้ว
ยังน้อยนะ
โอ้เป็นร้อยปลายปีแล้วไง
ตั้งแต่จัดแล้วเนอะ
เราจะได้บวชกับเพื่อน
25ก่อนนะ
ฮะ
ยังมาถึงเวลาเลย
ยังถึงเวลาแล้วแหละ
ยังถึงเวลาแล้ว
นึกว่าเสีย
ได้เวลาจะได้เวลาพากันไปหมดเลย
นึกว่า เสียดายทรงผม
มันมีฮาน้อย
จ้าให้ต้อง
ฮะ
มีฮาน้อย
เห็นไหม นี่ฮะหมู่เปลี่ยนกันมาร่วมอนุโมทนาบุญกันตัวนะครับ นี่ครับ ญาติพี่น้อง อันนี้หน่วยเสบียงกันนี่ครับโอ้โห อากาศมันร้อน ตอนนี้ขบวนหน้าก็กำลังจะเดินทางไปเฮียนหลวงนะของเจ้าหลวงคำแดง แถมหนึ่งสถานที่ที่เขาจะไป บอกกล่าวเจ้าหลวงคำแดงกันก่อนนะ เป็นที่เคารพสักการะของหมู่บ้านเขานะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไป ทำพิธีบวชกันที่วัด เล่าหลวงนะบ้านเล่าหลวงวัดศรีดอนตันนะฮะ ซึ่งทราบข่าวมาว่ามีประมาณ 30 ถึง 40 กว่าตนนะที่จะบวชกันในวันนี้นะ
สามารถสแกน QR code ได้นะคะน้องสาวเตรียมมาแล้วเรียบร้อยนะเจ้าสแกน
แม่หลวงเขานะ
เจ้าช่อชวนชม ลั่นทมหรือจะงามกว่า เจ้าช่อกัลยา การดาใหญ่ซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องยังและกระทองอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็เป็นเสือทอง
อนุโมทนาบุญกับ พระใหม่ที่กำลังจะบวชวันนี้นะฮะนี่ ตอนนี้ยังเป็นนาคอยู่นะฮะ ก็เป็นขบวน ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะฮะก็มา ร่วมอนุโมทนาบุญส่งขบวนนาคโดยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะไปป้ากันที่ เฮียนหลวงของเจ้าหลวงคำแดงนะฮะ อ้าวคุณแม่จันแดงเป็นว่ามานั่งรถลำเพเห็นละ <laughs> กะแยงหาอยู่นึกว่าอยู่ไหน ฮ้อนอะไรมาแหละ นี่ เอาไหมเอาอุ่นนะครับนี่มาโต้ยนะคุณแม่จันแดงนั่งรถ มาตั้งค่ายโต้ยนะ เป็นการบวชถวายเป็นพระราชกุศลให้กับอัน สมเด็จพระเทพตัวนะฮะ นี่ฮะ การบวชภิกษุสามเณร ภาคฤดูร้อน ของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ แล้วก็มี หลายหมู่บ้านนะที่ หลายหมู่บ้านเลยนะที่บวชนะฮะ ถวายเป็นพระราชกุศลนะโอ้โห คนละครับเขานะ <laughs> โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าครับที่เฮียนหลวงเจ้าปู่หลวงคำแดงแล้วก็หลังจากอัน บอกกล่าวกับอันเจ้าปู่หลวงคำแดงที่เฮียนหลวงแล้วนะฮะก็เขาจะได้ไป ทำพิธีการบวชหมู่นะฮะ อุปสมบทหมู่ที่อัน วัดเหล่าหลวง วัดศรีดอนตันเดี๋ยวถ้าจะได้ผมจะไปเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันตัวนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม